ถึงฝนจะตกหนักแค่ไหน เราก็มีเสื้อผ้าใส่อยู่ดี เพียงแค่คุณมีเครื่องอบผ้า LG
ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ จาก Sahaphat TV นะครับ ขอบคุณครับ
หมดปัญหากับการซักผ้าแล้วไม่แห้ง ตอนนี้เราอยู่กับนี่เลย เครื่องอบผ้าฝาหน้า LG รุ่น RV10VH มีทั้งสีดำและสีขาว มาพร้อมระบบ DUAL Inverter Heat Pump กับขนาดความจุอบอยู่ที่ 10 กิโลกรัม เรามาดูในส่วนของดีไซน์และขนาดของตัวเครื่องกันครับ ดีไซน์ตัวเครื่องสีดำและสีขาว สีขาวเหมาะสำหรับบ้านที่มีความเรียบง่ายและความสวยงามสบายตา สีดำเหมาะกับบ้านที่มีความหรูหราเท่และเหมาะกับบ้านตกแต่งด้วยสไตล์ loft บานประตูเป็นกระจกนิรภัยแข็งแรง ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้ดี ในส่วนของหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลมองเห็นเวลาและโปรแกรมได้ชัดเจน ตัวเครื่องจะมีความกว้างอยู่ที่ 60 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 85 เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ 69 เซนติเมตร เรามาดูในส่วนของถังอบและมอเตอร์กันครับ เครื่องอบผ้ารุ่นนี้มาพร้อมด้วยระบบ DUAL Inverter Heat Pump เป็นมอเตอร์ที่ใช้พลังงานการอบสูงภายในเวลารวดเร็ว ประหยัดพลังงานและถนอมผ้า มาพร้อมอุปกรณ์การติดตั้งและคู่มือการใช้งาน ถ้าหากลูกค้าติดปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสินค้ามีปัญหาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทาง Sahaphat TV พร้อมให้บริการ และพิเศษสำหรับเครื่องอบผ้า LG รุ่นนี้ จะมาพร้อมกับตะแกรงชั้นวางพิเศษ ไว้สำหรับวางรองเท้า ผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ ชุดชั้นใน และสำหรับการอบผ้าแห้ง โดยที่ไม่ต้องผ่านการปั่นแห้งของถังอบ ในส่วนแผงควบคุมฟังก์ชันและการใช้งาน เครื่องอบผ้ารุ่นนี้มาพร้อม 14 โปรแกรม โปรแกรมผ้าฝ้าย โปรแกรมอบด่วน 30 นาที โปรแกรมผ้าขนหนู โปรแกรมผ้าที่ไม่ต้องรีด โปรแกรมผ้าขนสัตว์ โปรแกรมชุดกีฬา โปรแกรมลดการเกิดภูมิแพ้ โปรแกรมนี้จะช่วยขจัดไรฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ในเสื้อผ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง 99.9% ถัดมาโปรแกรมชุดเครื่องนอน โปรแกรมกำจัดฝุ่นบนเครื่องนอน โปรแกรมดูแลเสื้อหนาวให้นุ่มฟู และถัดมาจะสังเกตว่าจะมีฟังก์ชันที่สามารถตั้งเวลาอบผ้าได้ เช่น โปรแกรมอบโดยใช้ชั้นวาง โปรแกรมอบโดยไม่ใช้ลมร้อน โปรแกรมอบด้วยลมร้อนทั่วไป และสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมจากแอปพลิเคชัน lg thinq สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ในส่วนของการเชื่อมต่อและการใช้งานแอปพลิเคชัน thinq กับเครื่องใช้ไฟฟ้า LG สามารถคลิกลิงก์วิดีโอที่มุมขวาด้านบนได้เลยครับ เครื่องอบผ้ารุ่นนี้มาพร้อมโปรแกรมและฟังก์ชันพิเศษ ปุ่มตั้งเวลาล่วงหน้า โปรแกรมที่จะช่วยให้คุณสามารถตั้งเวลาสิ้นสุดของกระบวนการอบผ้าล่วงหน้าได้ตั้งแต่ 3 ชั่วโมงถึง 19 ชั่วโมง ถ้าเราต้องการตั้งเวลาเสร็จในกระบวนของการทำงานสำหรับหน่วยของชั่วโมงนะครับ ก็กดที่ปุ่มเพิ่มเวลา หรือต้องการลดเวลาก็กดที่ปุ่มลดเวลา ปุ่มลบรอยยับโหมดนี้ช่วยสำหรับเสื้อผ้าที่ซักเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้นำออกจากถังซักทันที ก็สามารถกดใช้งานโหมดนี้ได้ครับ ระดับความแห้งสามารถเลือกได้ว่าต้องการจะแห้งพิเศษสำหรับผ้าหนา ลดการหดตัวของใยผ้าสำหรับผ้าที่จำเป็นต้องรีด แห้งพร้อมใช้สำหรับผ้าที่ไม่จำเป็นต้องรีด มีโปรแกรม Eco Hybrid ถ้าต้องการอบผ้าให้ประหยัดพลังงานและเวลาก็สามารถกดใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่อบผ้าแบบประหยัดพลังงาน อบผ้าแบบโหมดเริ่มต้น อบผ้าแบบประหยัดเวลา สำหรับใครที่ต้องการปิดเปิดเสียงเตือนที่ตัวเครื่อง ก็สามารถแตะที่ปุ่มลดเวลาพร้อมกับปุ่ม Don't Care ค้างไว้ 3 วินาที จะเป็นการปิดและเปิดฟังก์ชันนี้ครับ เครื่องอบผ้ารุ่นนี้มาพร้อมไฟส่องสว่างในถังอบ ให้กดปุ่มระดับความแห้งค้างไว้ 3 วินาที เพื่อใช้งานไฟส่องสว่างในถังอบผ้า ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่ ถ้าเราต้องการล็อกแผงควบคุมการทำงาน ให้แตะที่ปุ่มตั้งเวลาล่วงหน้าพร้อมกับปุ่มลดรอยยับค้างไว้ 3 วินาที จะเป็นการเปิดและปิดฟังก์ชันนี้ช่วยป้องกันเด็กเล่นแผงควบคุมการทำงานครับ เครื่องอบผ้ารุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นของผ้า และจะปรับตั้งเวลาการทำงานที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ในส่วนของการดูแลเครื่องอบผ้าหลังการใช้งานเสร็จนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมระบบทำความสะอาดแผ่นกรองอัตโนมัติ ลดการสะสมสิ่งสกปรก และทุกครั้งหลังการใช้งานเสร็จตัวเครื่องมาพร้อม Dual Filter หรือแผ่นกรอง 2 ชั้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการกรองเศษใยผ้า และสิ่งสกปรกออกจากผ้าในระหว่างการอบผ้า ควรถอดมาล้างทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากการใช้งานเครื่องอบผ้าเสร็จครับ และที่สำคัญหากลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้ต่อสายน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ก็สามารถถอดแท้งเก็บน้ำที่มาจากการอบผ้าไปเททิ้งได้เลยครับ ในส่วนของการรับประกันนะครับ เรารับประกันในส่วนของตัวเครื่อง 1 ปี มอเตอร์และคอมเพรสเซอร์ 10 ปี Sahaphat TV ไม่ได้ขายทีวีอย่างเดียวนะครับ เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำมากมาย คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึง Sahaphat TV สวัสดีครับ